มาแต่งลุคสายฝอบ่มแดดกันค่ะ อย่างแรกนะคะลงรองพื้นแล้วก็ลง blush นะคะ แล้วก็ปัดคิ้วเอาตั้งๆเลยนะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ด้วยอายไลเนอร์ดินสอ ติดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตาล่างค่ะ อย่าลืมทำกระปลอมด้วยนะ
ปากกันค่ะ คือเพชรเนี่ยเป็นคนที่ขอบปากคล้ำมากๆ
ได้ว่ามันคล้ำอะค่ะ เวลาทาลิปอะไรลงไปสีมันก็จะไม่ตรงปกบ้าง ไม่ติดขอบปากบ้าง
เนี่ยค่ะ แล้วคือขอบปากเพชรดีขึ้นมากๆนะคะ หลังจากที่เพชรเจอนี่ค่ะ Dermofuture นะคะ ก็คือเพชรเห็นจากรีวิวใน TikTok ได้แหละเพชรก็เลยลองไปตามๆนะคะ แอบซุ่มใช้มาสักพักแล้วก็ดีขึ้นมากเลยจริง ๆนะคะอ๋อนอกเรื่องมานานแล้วก็เดี๋ยวไปทาให้ดูเลยดีกว่า
นี่นะคะ บีบขึ้นมา
นี่นะคะ มาลงแป้งเพิ่มอีกนิดหน่อย ทุกคนคือเพชรรู้สึกว่ามันแบบหยิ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 บที่ปากใช่ปะรู้สึกว่าปากมันจะสวยแล้วอะ
และนี่นะคะก็คือ finish look ของเราค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆ ปากรูๆอวบอิ่มฟูมากๆเลยนะคะ หลังจากทา Dermofuture แล้วมันจะมีความปรับสีปากให้อมชมพูขึ้นตามสภาพผิวปากแต่ละคนด้วย แนะนำมากๆเลยค่ะ